ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา สั่งสอนตัวเอง ก็ในเรื่อง ประสบการณ์ชีวิต ที่เรียนรู้ธรรมชาติชีวิต มีความสมหวังผิดหวัง ในที่สุดชีวิต ก็ต้องค้นหาตัวเอง ในสิ่งที่เราเรียนรู้ธรรมชาติสัจธรรม ตามพระธรรมคำสอน ชีวิตพวกเรา ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ก็จริง แต่สิ่งที่เราจะต้อง เป็นที่ยึดเหนี่ยวของเรา ก็คือจิตใจ ที่จะต้องใช้ชีวิต ให้เกิดประโยชน์ ที่สุดของเราที่มีชีวิตใน การเกิดของเรา ที่พึ่งที่สุด ที่เราจะต้องน้อม เอาไว้เสมอนั้นก็เป็นเรื่องสร้างคุณงามความดี ให้เกิดประโยชน์ถึงที่สุด เพื่อจะให้เข้าถึงพระธรรมคำสอน คือปลดทุกข์ ปลดความยึดมั่น แล้วก็พร้อมที่ จะมีกำลังใจ ที่มั่นคง ก็เป็นเหตุอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้อง สร้างความเพียร ให้เราใช้ชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์เต็มที่เต็มกำลัง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้เกิดมาใช้ กรรมแล้วก็ตาม เราก็พร้อมที่จะสร้างกรรมใหม่ เพื่อจะกำจัดสิ่งที่เราค้างค้าง ในการมีชีวิตนะ ทั้งทีเราก็ต้องน้อม การสั่งสมจิตใจของเรากัน ชีวิต ที่เรา จะต้องสร้างที่พึ่งให้กำลังใจตนเอง ก็ต้องใช้สิ่งที่ตักเตือนเสมอว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง เหตุจากชีวิตไม่เที่ยงจึงได้น้อม หน้าที่ ของร่างกายหน้าที่จิตใจ ที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะ ในการมีชีวิตของเรา ในชีวิตทั้งหลายที่เราได้เกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สิ่งต่างๆ ที่เรา นำมาใช้ชีวิต จะประกอบไปด้วยการควบคุมกายวาจาใจ การพัฒนากายวาจาใจ ก็คือความตั้งมั่น เพราะฉะนั้นการที่ จะเดินทางไปสู่มีชีวิตสูงวัย เราจะทำอย่างไร ให้ชีวิตนั้น มีที่พึ่งของตน นะถ้าหากว่าเราน้อม ในกระแสโลก เราจะมุ่งมั่นพัฒนาปัจจัยภายนอก เราก็เห็นกันทั่วไป ก็ไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งของตนได้ นะในเรื่อง กำลังใจ ในเรื่องสิ่งที่เราเรียนรู้สัจธรรมหรือไม่ ถ้าเรามุ่งมั่นทางเดียว นะไม่ได้น้อมถึงสัจธรรมของชีวิต ในการเวียนว่ายตายเกิดกัน นะก็เป็นเรื่องที่เรา ไม่เข้าใจเช่นเดิม เนื่อเมื่อถ้าเรามา จุติหรือมาเกิดเป็นคน เป็นหญิงเป็นชาย เราก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเรียนรู้ความจริง ตามพระธรรมคำสอนนั้นด้วย ไปยัดเยียด นะไปผลักดันส่งเสริมอย่างไร ก็ยากเหลือเกินที่จะทำความเข้าใจ ในสัจธรรมของพระธรรมคำสอนกันได้ นะเพราะเหตุจากเรา ต้องมีการภาคเพียร ใช้ร่างกายของเราใช้ความคิด ใช้คำพูดตรวจสอบตัวเราเอง ว่าชีวิตของเรา จะดำเนินในแนวทางอย่างไร ให้มีความสุขความเจริญเป็นเบื้องต้นเสียก่อน ถ้าเราไม่มีการฝึกอบรมตนเอง ก็ยากเหมือนกัน เราจะตั้งมั่น เปะปะ กล่าวร้ายกล่าวโทษ ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ว่าเป็นเหตุทำให้เราต้องมีการเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่เราเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต ตามพุทธบริษัทสี่นั้น ก็จะเห็นว่าชีวิตของเรา จะเกิดมาก็ต้องมีกรรมที่ได้เกิดมา แล้วก็เราจะต้องมีชีวิตอย่างไร จะควบคุมชีวิต ให้สร้างความดีหรือไม่ ถ้าเราสร้างความดี เราก็จะเปลี่ยนกรรมนะซึ่งอดีตที่ผ่านมา จะ สมหวังผิดหวังได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจ ก็ตามแต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสแก้ไข อบรมตนเองนะพัฒนาตนเอง จนเกิดที่พึ่งของตน แล้วก็มีความกล้าหาญ สิ่งสำคัญที่ได้น้อมอยู่สม่ำเสมอนั้น สิ่งที่ใกล้ตัวเรา เราได้เห็นสัจธรรมต่างๆของชีวิต น่าอเนจอนาถ ใจกันเหลือเกิน ถึงที่เราได้เห็นนะประสบการณ์ชีวิต ตัวตนของเราก็เป็นโรงเรียน ให้เราได้ใช้ โรงเรียนของเรานั้น หาความรู้ หาประสบการณ์ โดยชอบก็คือยึดมั่นเสียก่อนในเส้นตรงที่เราตั้งมั่นไว้ ถ้าเราได้สร้างตั้งกำลังใจของเรา อยู่ในเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา แล้วก็จะสามารถน้อมพระธรรมคำสอนเข้ามาสอนตัวเราอยู่เนืองๆก็คือเรื่องทุกข์อริยสัจสี่ ก็คือต้องการที่จะเรียนรู้การออกจากวัฏฏะสงสารของชีวิต ก็คือวนเวียน การเกิดการแก่การเจ็บการตาย สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เรามีทุกข์มีสุขเกี่ยวข้อง นะต้องเกิดมา เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นสิ่งที่เรามีชีวิตหลากหลายสลับซับซ้อนกัน เมื่อเรามีจิตใจ ที่แก้ไข เราจะเข้าใจการ เรียนรู้ตามธรรมพระธรรมคำสอน สิ่งเหล่านี้เรา จะจับยัดจับ ปรุงแต่งแทนก็คงจะไม่ได้ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว แก้ไขก็ไม่ได้ แต่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขปัจจุบันการของเรา ตามความตั้งมั่นที่เรายึดตามพระธรรมคำสอน ก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานั้น ค่อยๆระลึกเข้าหาการกระทำของเรา นะตั้งแต่เริ่มสมาทานศีล เมื่อเราสมาทานศีลยึดมั่นในศีล ก็เป็นเส้นทางเส้นที่เราเริ่มตั้งต้นที่ดี นะถ้าหากว่าเราไม่ได้ระลึกละอายต่อบาป ในการที่เราตั้งต้นจากการรักษาศีล นะเพื่อจะให้ เรามีหนทางการเดินยิ่งขึ้น ขณะที่เราตั้งมั่นด้วยการรักษาศีล ก็กลายเป็นเราตั้งมั่นด้วยสมาธิไปในตัว เนื่องจากคู่กันระหว่างความตั้งมั่น จะต้องคู่กันเสมอเรื่องจุดหนึ่งจุดใด จะทำถ้าเมื่อเราตั้งมั่นแล้วสมาธิก็จะเกิดคู่กับการระลึก การระลึกก็คือการฝึกสติ นะพอเรา ตั้งมั่นด้วยศีลหนทางการเดิน ก็จะมีทั้งสมาธิมีทั้งสติ นะระมัดระวังตัวตนของเรา จะไม่ประสงค์จะทำร้ายตัวเอง ปล่อยปละละเลยตัวเอง นะคาดหวังต่อผู้อื่นภายนอก จนไม่สนใจที่จะดูแลตนเอง ขยันหมั่นเพียรพัฒนาตนให้เกิดประโยชน์ ในปัจจุบันกาล แล้วก็เปิดประโยชน์ต่อสิ่งที่เรามีชีวิตสืบไป นะถ้าหากว่าเรายั้งคิดไม่เป็นทำใช้ชีวิตของเรา แข่งไปในกระแสโลก เราจะมีความเหน็ดเหนื่อยตลอดกาล แล้วคาดหวังนะปรุงแต่งผู้อื่นอยู่ล่ำไป นะปรุงแต่งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลูกหลานบริวารของเรา นะทำไม ทำอย่างนี้ทำไมไม่อนุเคราะห์ทำไมไม่เอาใจใส่ เราจะโทษแต่สิ่งที่เป็นภายนอกตัวเรา นะแต่ถ้าหากเราน้อมสิ่งที่เป็นความจริงของชีวิต เราจะต้องแก้ไขตัวเรา นะให้เห็นสัจธรรมของชีวิต ไม่สามารถที่จะยึดเหนี่ยวสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะเพื่อจะให้ มาแก้ไขตัวเรา ไม่ได้ แต่เราสามารถน้อมสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องนั้นนำให้เกิดประโยชน์ เพื่อจะมีการพัฒนาถึงจิตใจตัวเราเองกัน สำคัญทีเดียวนะการที่เราเกิดมาทั้งทีจำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณของปู่ย่าตายาย ซึ่งให้เลือดให้เนื้อของเรา นะถ้าหากว่าเรา ไม่ได้น้อมถึงคุณ ของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์นั้น เราจะเจริญ ทางไหน เท่าที่สังเกต ยากเหมือนกัน เพราะเราไปตั้งมั่นนะรังเกียจ หรือไม่ได้ลึกสิ่งที่ให้คุณเรา ก็ทำให้เรา นะเชื่อมั่นตนเองข้างเดียว ว่าชีวิตของเรา นะไม่ได้มีใครให้ แนวทางกับเราให้ชีวิตกับเรา แต่ในอดีตที่สืบมาแม้กระทั่ง ตัวเราเองได้เกิดมาพิจารณาตามความเป็นจริงนั้น ก็ได้เห็นสัจธรรมของชีวิตหลากหลายมากมาย จนเรารู้สึกได้เหมือนกัน ว่าชีวิตทั้งหลายในโลกในสังคมนั้น คนที่เจริญได้จริงๆอย่างแท้จริงนั้น ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางสู่สูงวัย นะก็จะต้องประกอบไปด้วยมีศีลธรรม กตัญญูนะต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลูกหลานบริวาร หน้าที่นั้นหมายถึงการแสดงบทบาทน้อมเข้าหาใจ เพื่อจะให้เกิดสภาพความรู้สึก เข้าถึงศีลสมาธิปัญญา นะถ้าหากว่าเราได้มีโอกาส เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต เป็นไปด้วยฐานแห่งความตั้งมั่น นะเราก็จะสามารถพัฒนาประคับประคองตน นะไม่ปรุงแต่งผู้อื่น นะก็มีความรู้สึกต่างๆ เป็นไปในทางกุศลจิต กุศลแห่งการกระทำของเรา ด้วยความยั้งคิด นะจะไม่โทษ สิ่งที่มีชีวิตแล้วตกต่ำทำไมเราลำบากทำไมเราเดียวดาย ทำไมเรา นะไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้มันสิ่งภายนอกนะน้อมเข้ามาเพื่อจะแก้ไขตนเอง ให้มีกำลังใจ ให้มีความตั้งมั่นฝักใฝ่ นะทางที่พัฒนาตนเอง ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จ ในชีวิตของเรา ในความมุ่งมั่นอย่างนี้ได้ ถ้าเราไปคาดหวังผู้อื่นแข่งขันกับผู้อื่นในเรื่องภายนอก ไม่ได้มีความตั้งมั่นของตน ที่จะสร้างความเพียรต่างๆให้เดินทางไปสู่เป้าหมายของชีวิต ในแนวทางสัมมาทิฏฐินั้น เราก็อาจจะหลงทาง ไปในกระแสโลก หลงไปแข่งขันกระแสโลก ไม่ได้ทำชีวิตของเราให้มีประโยชน์เป็นประโยชน์ และสามารถพัฒนาชีวิต ให้เป็นที่พึ่งของตน ที่พึ่งของผู้อื่นได้ นะเพราะฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราได้เรียนรู้สัจธรรม เราก็ต้องมีความตั้งมั่น ในเรื่องแนวทางของชีวิต ก็ยังมีโอกาสนะได้น้อมแต่ละชีวิตเกิดมาทั้งที ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกเกิดมาแล้วสบายทันที นะโดยมี ปัจจัยภายนอกมีทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่บริวารดูแลใกล้ชิด แต่สิ่งที่เราได้ถูกดูแลใกล้ชิดก็อาจจะทำให้เรา หลงไหลไปในทาง กระแสที่ถูกเอาอกเอาใจ จนเราขาดการพิจารณาธรรมชาติชีวิต นะคาดหวังผู้อื่นให้อนุเคราะห์ สงเคราะห์อยู่ล่ำไป ไม่ได้น้อมชีวิตของเราจะสร้างบุญสร้างกุศลจากการสงเคราะห์ผู้อื่นได้อย่างไร ไม่ได้คิดถึงใจเขาใจเรา นะความทุกข์ยากเดือดร้อน ในกระแสโลก ความจริงก็เป็นเรื่องปกติ ในการที่เราสั่งสมบุญกุศลไว้อย่างไร ถ้าเราสั่งสมบุญกุศลจนเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เราก็ไม่ต้องคาดหวังผู้อื่นมาก แต่เราจะสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอยู่ล่ำไป คิดก็ดีพูดก็ดี การกระทำของเราก็ดี นั่นหมายถึงเราสั่งสมแก้ไขอบรมตนเอง เพื่อจะให้ ภาคเพียร ทั้งในกระแสโลก แล้วก็ในกระแสธรรม การที่เราจะสอนผู้อื่นนั้น ก็เป็นเรื่อง อันดับห่างไกล แต่ถ้าเราก็เราสอนตนเอง นั้นได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์มากมาย นะแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ธรรมชาติชีวิต ก็เป็นโอกาสของเรา ที่ได้เห็นได้เกี่ยวข้องได้ยับยั้ง ได้รักษาคุณงามความดี เพื่อจะให้ชีวิตของเราเดินทางอย่างมีศีลธรรม นะและก็มีคุณค่าของชีวิตสง่างามงดงาม อย่างยิ่ง การที่เราฝึกตัวเองเตรียมตัวให้พร้อม นะไม่ประสงค์จะให้ นะการ ผู้อื่นมาดูแลสงเคราะห์ เราจะต้องการที่จะสงเคราะห์ตัวเราเอง ด้วยหลักพระธรรมคำสอน แล้วก็จะเป็นผู้พร้อมเสมอในการมีชีวิต นะให้สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอยู่ล่ำไป นะเราจะเห็นว่าเมื่อใจของเรา มุ่งมั่นสู่การสร้างประโยชน์ในการมีชีวิต ให้เกิดนั้น ใจเราจะไม่เศร้าหมอง แต่ถ้าหากว่าเราจิตใจรอคอยคาดหวังผู้อื่นให้มาส่งเคราะห์เราส่งเสริมเรา นะแล้วก็ เป็นเหตุทำให้เราเศร้าหมอง เพราะเราไม่มีอานุภาพ ของตัวเราที่จะขยันหมั่นเพียรมุ่งมั่นอ่อนน้อมถ่อมตน พัฒนาชีวิตให้เกิดความกล้าหาญ ที่จะใช้ชีวิตของเราให้มีระเบียบวินัยอย่างไร นะเขาเรียกว่าตามความรู้สึกที่เรามีชีวิตในปัจจุบันกาลนั้น เราจะต้อง เข้าใจนะเริ่มต้นให้ดี ตั้งมั่นให้ดี นะเราจะไม่โทษผู้อื่นเด็ดขาดเราจะโทษตัวเราเอง ว่าเรานั้นเกิดมาแล้ว ต้องใช้กรรมเก่าจะสร้างกรรมใหม่ที่ดี นั่นเองที่เราจะเป็นที่พึ่งของเราได้ นะถ้าเราคาดหวังปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ บรรพบุรุษญาติมิตรทั้งหลายต้องอนุเคราะห์ส่งเสริมเรา และเราจะผิดหวังกับชีวิต และจะไม่มีอานุภาพความกล้าหาญมั่นคงที่จะมุ่งมั่นพัฒนาชีวิตของเรา ให้เจริญไปด้วย ศีลสมาธิปัญญาอันปราณีตนั้นได้ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลาย อย่าท้อจงตั้งมั่น ด้วยหลักของพระธรรมคำสอนมาใช้ชีวิต มาอบรมตัวเรา นะให้เกิดความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกิดการส่งเสริมอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน เราจะเป็นผู้ที่กล้าหาญเป็นผู้ที่ สามารถใช้ชีวิตให้เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ นั่นหมายถึงเรามีประโยชน์อย่างยิ่ง นะถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะสั่งสม ชีวิตเรามีความรู้มีความสามารถ สั่งสมปัจจัยภายนอกมากมาย แต่เราไม่สามารถที่จะให้เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ เราก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีคุณประโยชน์ นะเท่าไหร่ แค่ประโยชน์ตนแต่ไม่ได้สร้างประโยชน์ท่าน ก็ไร้คุณค่าของชีวิตเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต แนวพระธรรมคำสอน ก็จะต้อง ระลึกตรวจสอบตนเอง เพื่อจะให้ชีวิตของเรามีความกล้าหาญมั่นคงในคุณงามความดี นะจะไม่ลดละหรือหมดกำลังจากการทำความดีทั้งหลาย สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินนะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา จะต้องคล้อยตาม ว่าสิ่งนั้นขาดที่พึ่งสิ่งนี้เป็นที่พึ่ง แต่เราจะยึดหลักพระธรรมคำสอน ให้เกิดที่พึ่งของเรา แล้วเราสามารถพัฒนาตนให้เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ นั่นหมายถึงความตั้งมั่นที่ดี นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควร กับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ